สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นทริปขับขึ้นภูทับเบิกนะครับ เพื่อที่จะดูว่า Nissan Kicks เรา มีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เรียกว่าอยู่ตรง แยกขาขึ้นภูทับเบิกเลยนะครับ อากาศก็จะขมุกขมัวมากๆครับวันนี้ เอาครับนี่ก็ไต่ความชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมจะขับเร็วมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนก็ตกด้วย ทางก็ค่อนข้างที่จะเปียกแฉะนะครับ แล้วก็ ข้างบนน่าจะหมอกหนามาก ดูจากสภาพอากาศแล้ว เน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ดูโค้งแต่ละโค้ง ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ผมขับลงเขาจากภูทับเบิกมาแล้วนะครับ คือเมื่อวานที่ที่ขับลงเขาจากภูทับเบิกมานี่ เรียกว่า ไม่ได้ ไม่ต้องแตะเบรกมากเท่าไหร่เลย ก็คือใช้ ความหน่วงของเครื่องยนต์นะครับ คือความหน่วงของระบบ e-power นั่นแหละ ซึ่งทำให้ขับง่ายมากๆเลย จอมันก็จะสะท้อนแสงหน่อยนึงนะครับ นี่ถ้าฟ้าสว่าง ฟ้าใสนี่ น่าจะสวยกว่านี้เยอะเลย หน้าจอที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอที่บอกถึงประสิทธิภาพในการใช้พลังงานนะครับ ตัวเลขที่บอกตอนนี้ก็คือ สิบหกจุดแปด นี้เป็นตัวเลขของค่าสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับ สิบหกจุดแปด นี่คือ ต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ได้กินน้ำมันขนาดนี้นะ แต่เนื่องจากว่าขับขึ้นเขามาแล้วเมื่อวานนี้ แล้วก็ยังไม่ได้กดรีเซ็ตเลย บวกขับขึ้นเขาบวกขับลงเขาก็ประมาณนี้ครับ อ่า รับรองว่า <laughs> หมอกแน่นอนครับ เมื่อวานนี้คือบนภูทับเบิกนี้หมอกจนแทบมองไม่เห็นทางเลยนะ เสียดายทริปนี้อะมา ถ้าสมมติมันหมอกไม่ได้ขมุกขมัวขนาดนี้นี่ ภูทับเบิกน่าจะเป็นอะไรที่สวยมาก เพราะว่ารีสอร์ทแต่ละที่มันก็คือตั้งอยู่ริมหน้าผาเนอะแล้วก็มันเป็นหน้าผาที่สูงแล้วก็ ทัศนียภาพโดยรอบมันก็เป็นหุบเขาซ้อนกันหลายลูกเลยสวยมากอ่ะ นี่ทางชันขนาดนี้ผมยังทำความเร็วได้ขนาดนี้เลยนะครับ นี่เรียกว่ายังไม่เหยียบสุดเลยนะ คือเครื่องมันแรงดีจริงๆอะ เสียงเครื่องมันอาจจะดังหน่อยนั้นเป็นเพราะว่า มันมีความชันเนอะตัวมอเตอร์ก็ต้องทำงานหนักหน่อยหนึ่ง รวมทั้งก็ มีเครื่องที่พยายามสันดาปป้อนกระแสไฟให้เข้ามอเตอร์โดยตรงด้วย กล่าวว่าขึ้นเขาเช้านี้น่าจะไม่ได้ขมุกขมัวขนาดนี้นะ มันไม่เป็นไปตามที่คิดเท่าไหร่ <laughs> จริงๆ โค้งโค้งโค้ง โค้งเป็นรูปตัวยูกันเลยทีเดียว เออ อ่ะถ้าถามว่าทำไมผมถึง ตัดสินใจซื้อ Nissan Kicks นะครับ ก็ต้องเท้าความไปว่า ตอนแรกก็อยากได้รถไฟฟ้าแหละ ทีนี้ก็มานึกถึง อ้าว อยู่คอนโดนี่หว่า ที่อยู่คอนโดจะชาร์จที่ไหนวะ ซึ่งก็อ่ะไม่ตอบโจทย์เรื่องที่ชาร์จละ พอรถไฟฟ้าเนอะ ยุคที่ผมกำลังซื้อนะตอนนี้เนี่ย ขับได้ไกลสุดก็ประมาณอ่ะสี่ร้อยกิโลเมตรแล้วกัน ไอ้พวกรุ่นที่มันขับได้หกร้อยกิโลเมตรก็คือราคาผมซื้อไม่ไหวอะ แล้วก็อ่ะ ทีนี้ ผมเนี่ยต้องกลับต่างจังหวัดเนอะ ผมทำงานในกรุงเทพแต่บ้านผมเนี่ยอยู่จันทบุรีมันก็ ห่างกันราวๆประมาณ สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรประมาณนี้นะ เพราะบ้านผมไม่ได้อยู่อำเภอเมืองด้วย บ้านผมอยู่อำเภอขลุงเกือบถึงตราดแล้ว ทีนี้ตอนแรกเนี่ย ตอนที่ได้ยินข่าวเรื่อง e-power ออกมาเนี่ย ในใจก็คิดนะว่า เฮ้ย พวกไฮบริดเนี่ย ค่าซ่อมแม่งเสียสองเท่า เพราะมันต้องซ่อมทั้งระบบไฟฟ้ากับระบบเครื่อง แต่ทีนี้พอมาเรียนรู้เรื่อง e-power เนี่ย อ่ะ มันมีการดีไซน์ที่ดีนะ ก็คือ มอเตอร์ไฟฟ้าทำตัวทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อไปเลย ไม่ต้องมาสวิตช์ไปสวิตช์มาเหมือนระบบไฮบริดอื่นๆเนอะ ที่ อ่า มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวช่วยส่งกำลังด้วยอะไรอย่างนี้ โดยดีไซน์เนี่ย ดูแล้วมันก็แยกส่วนกันชัดเจน มันไม่ซับซ้อน ไอ้ความซับซ้อนที่มันไม่ซับซ้อนตรงเนี้ย มันก็ แสดงถึงความง่ายต่อการซ่อมบำรุงแล้ว และอีกอย่างหนึ่งผมก็หาข้อมูลเนอะ ก็ได้รู้ว่าเฮ้ยญี่ปุ่นเขาใช้ e-power กันมาสาม สามปีกว่าๆแล้ว แล้วคือ พยายามค้นหาข้อเสียข่าวเสียในญี่ปุ่นนะ หาไม่ได้ว่ะ <laughs> หรือว่าต้องเซิร์ชเป็นคำญี่ปุ่น แต่คนจะซื้ออ่ะนิสสันนะมันต้องมีแหละสาสาวกญี่ปุ่นน่ะที่ต้องไปแปล แปลเว็บมาอะไรเงี้ย มันไม่มีไง อ่ะก็เลยโอเค พอได้ไปลองขับกับเซลล์ปุ๊บ เฮ้ย เหยียบทันใจมาก คือก่อนหน้านี้ผมเคย ขับ รถรุ่นที่เขาเอามาแข่งกันเลยอ่ะอีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะ ลองขับดู โอ้โห ตอนนั้นได้ขับขึ้นเขาที่เชียงใหม่ด้วยไง คือโคตรอืดอะไม่ไหวอ่ะ ขับแล้วแบบมีความน่ากลัวเวลาขึ้นเขา ไม่สร้างความมั่นใจเลยรุ่นนั้นน่ะ เวลาขับขึ้นเขาอะนะ ก็เลย อ่า พอได้มาขับคลิกปุ๊บ เฮ้ย เหยียบมา เหยียบมา ขับสนุก ก็เลย ตัดสินใจเลยนะครับ อันเนี้ยโอ้โห หมอก คือดูข้างล่าง มันไม่เห็นอะไรเลยอะ <laughs> ไม่เห็นข้างล่างเลย มันก็จะสวยแค่ความหมอกอะครับ แต่มันไม่ได้เห็นทัศนียภาพอื่นๆเลยอะ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย หมอกหนามาก มองไม่เห็นเลย โอ้โห เอาจริงๆนะ เมื่อคืน เมื่อวานตอนบ่าย ประมาณสี่โมงห้าโมงลงมายังไม่โหดขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้โห โหดมากทาง จะมองเห็นได้แค่ในระยะห้าเมตรเท่านั้นนะครับ อื้อหือ โอ้โห ขึ้นต่อไปนี่คือ หมอกจัดครับ งั้น ผมว่า ถ้าถึงจุดพักรถแล้วเราไปพักแล้ว วกกลับดีกว่าครับ เนื่องจากแบบว่าหมอกจัดมาก อันตรายมากเลย หมอกจัดไม่พอประเด็นคือ โอ้โห ฝนตกด้วยทางลื่นอีก ประเด็นคือมันมองไม่เห็นอะไรเลยนี่สิ เฮ้ย จริงเมื่อกี้น่าจะกลับรถได้นะ อ่า ตรงนี้น่าจะมีที่กลับรถ อ่ะ กลับรถกันนะครับ เดี๋ยวตกเขาชิบหายเลย